แข็งแรงพอแล้วเสานี่
พี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้กับหมานเสาอีกแล้วจ้าเบิ่งเต็มคันรถดำอีกแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ บ่แม่นร้อยกว่าอีกบ่ดีก็ได้ เสาหัวอีกแล้วจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ลูกค้าเพิ่นก็บอกต่อๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้หนึงเฮ็ดเห็นผู้หนึงเฮ็ดก็อยากได้คือกันเนาะค่ะซื้อมาแต่ไสเพิ่นก็ถามกันเนาะค่ะเพิ่นก็สิเห็นเสาแข็งแรงเป็นตาซื้อเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้โฆษณาเนาะค่ะ <laughs> อันนี้ ลูกค้าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เห็นผู้นั้นอันเฮ็ดว่าซั่นถามเบิ่งเจ้าซื้อมาแต่ไสจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็นำมาซื้อค่ะพี่น้องตาฮักตาฮักพี่น้อง ลูกค้าเฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดขี้ร้ายเนาะค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดให้ ใช้งานแข็งแรงทนทานใช้ได้โดนเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย อันนี้อันครั้งนี้นี่เป็นเสาบ้านนะคะนี่ เสาบ้านเหล็กโพค่ะทางนั้นเป็นเสาหัวค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกิบไว้ให้ใส่ลวดหนาม อย่างดีเลย นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง